คือว่าเข้าเรียงกันนี่กี่งวดครับปู่ครับ
โอ้ยนับ ไอ้ มันก็ถือมาแต่พัด ตั้งสำนักสงฆ์แต่ที่แรกนะแต่ว่ามันบ่ถือทีละหลายทีละ เขาทีละสองตัวสองตัวมาตลอดนี่นะ
อืม
แต่ว่าตัว
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผม ครับวันนี้เราก็ยังมาตามเหมือนเดิมนะครับสำหรับพระธุดงค์ กลางน้ำนะครับหลุดมาแล้ว2งวดนะครับ FC ครับแต่ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับเนาะครับสงสารปู่นะครับปู่ก็บอกว่า อยากมาให้ถ่ายทำให้หน่อยนะครับหลังจากที่ปู่ไม่ได้นอนที่กุฏินั้นมานอนที่นี่ก็เลขหลุดเป็นประจำนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับปู่ก็เริ่มจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับไปขอภูมิข้างล่างแล้วนะครับอ๋อให้โอกาสปู่เนาะ ได้ บอกแนวทางกันเหมือนเดิมนะครับผมยังตามปู่เหมือนเดิมนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม เอาแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ FC ครับเอาสักวันแหละมันก็ต้องเข้านะครับเนาะดูเพื่อความบันเทิงนะครับ FC ดูไปก่อนนะครับดูไปก่อนนะเพราะว่าหลุดมาแล้ว2งวดนะครับเนาะถ้าเกิดไม่ชอบยังไงก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ FC ครับผมเอายังไง เดี๋ยวเราไปพูดคุยสอบถามแนวทางของพระธุดงค์กลางน้ำกันดีกว่านะครับว่างวดนี้ท่านนิมิตฝันหรือว่าท่านไปทำเอาเลขหรือยังเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ ครับกลับนมัสการครับปู่ครับ
ค่ะ
เออจ้า
FC ว่าอันให้ตามเบิ่งอีกแน่ว่าซั่นเพิ่นอยากสร้างวัดซอยเพิ่นก็อยากตามคือเก่า
ครับผม
ปู่อันนิมิตฝันแน่บ่ค่ะ
เพิ่นอยากตามมาทำบุญนำแต่จั่งใด
ครับผมอยากทำบุญอย่างนี้นะครับปู่
จ้า
รอบ
บางหนึ่งอันที่ว่าฤาษี สวดมันก็บ่ผ่านเนาะ
บ่ผ่าน
ครับ
ว่าเพิ่นก็สิเงียบไปแล้วมันบ่ผ่านก็
คือว่าอันปู่เอาความฝันปู่โลดเป็นหยังค่ะ
ฮะ
เอาความฝันปู่โลดเป็นหยังจังแม่น
เออ
ตีช่วยกันเอา
ความฝันนี่มันก็ คือว่า มันก็ฝันเป็นลางๆจั่งซี้นะ
จ้าฝันจังไดปู่ตีช่วยกันเอามันจังแม่น
ครับ
ก็ฝันเกี่ยวกับ มันก็มันนอนคิดหลายบ่คือมัน นั่นกับเกี่ยวกับรถไฟไหม้นักเรียนจั่งซี้นะ
โอ้ บ่ได้คิดหลายดอกปู่
ฮะ
มันสิมาก็บ่จักเด้เลข23ก็ได้
ก็บ่รู้คือกันแหล้วแต่ว่า
ของอาจารย์
มันเกี่ยวกับความฝันของ จิตวิญญาณมันแบบเราคิดนำเขาหลายโพดมันก็บ่รู้เพราะว่ามันสะเทือนใจเนาะ
ครับ
จ้า
ปู่นั่งอยู่พี้ก็ลางเที่ยก็มันก็อยู่กับน้ำมันก็เย็นอยู่ดอกแต่ว่า มันเกิดความร้อนขึ้นมาน้ำตาปู่ก็ไหลออกจั่งซี้นะ
เดี๋ยวโตนเขาเนาะปู่เนาะ
อื ม
ที่ตูน
ครับ
แต่ว่ามันก็
งวด
เลขมันมาเนรมิตอยู่ 291เป็นจังซี่นะ
291เหรอครับปู่
เออกับ32เป็นจังซี่นะ
แล้วก็321
321
291กับ321
เออว่าจั่งซั้นล่ะมันเป็นจั่งซั้น
291บ่ปู่
มันเป็นล่างๆมันเป็น291นั่นน่ะ
321บ่
อืม
กับ กับ32นั่นน่ะ
กับ32
แต่ว่ามันนั่น มันขิวแหมมันขิวไฟไหม้โพดนะ
บ่แม่นปู่สัมผัสได้บ่บัดนี้
ก็บ่รู้แล้วเพราะว่ามันมาซั่นเดะมันจนอาเจียนหมดแล้วมันจะมัก แบบเกี่ยวกับควันไฟอิหยังไปจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ
มันเฮาคิดนำจักหน่อยหลายก็บ่รู้
โอ้
มันสะเทือนใจเนาะ
ครับผม
จ้าโอ้ยเสียตนเพิ่น
มันบ่โยงไปทางอื่นดอกมันก็มาเกี่ยวกับมาตรงนี้ล่ะ
มันปู่ข้ามไปอั่นกุฏิได้ไปคะ
มันก็ จักหน่อยว่าสิลงไปนอนพุ่นอยู่นั่นล่ะ
ถ้านอนอยู่นู่นนี่คือเป๊ะๆเลยเหรอครับปู่
เออก็ว่าสิให้มันได้ดังใจอยู่น่ะเป็นลงไปอยู่
โอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันผันมาอยู่เทิงๆนี่มัน
้
สิ่งรบกวนมันหลายมันบ่มีสมาธิเนาะ
ครับ
ค่ะ
มีแต่ว่าสวดส่งจิตส่งวิญญาณอิหยังที่มัน แนวมันบ่ดีเข้ามาเกี่ยวกับเดือนนี้แล้วว่าแต่ไป
ครับ
มันดีขึ้นมาซั่นนะ
อืม
มันบ่ได้เกี่ยวกับลางเที่ยก็ มันก็โยงกับรถนักเรียนนี่ล่ะเดี๋ยวมันเป็น จิตแบบ
ตัวใหญ่
นั้นอยู่เออ
ครับเอาแล้วทีนี้ลูกขออนุญาตถามปู่เนาะ
อืม
ไอ้แล้วพิธีการที่จะทำพิธีเอาเหรียญเหมือนเดิมนี่ รอบนี้ปู่จะทำเองเหรอครับผม
ก็ เพิ่นก็ว่ามันบ่ทันได้นิ่งแต่ว่าไปนั่งเอาอยู่พุ่นมันก็ ไปนั่งเอาอยู่พุ่นมันก็จิตมันบ่ทันได้สัมผัสจังซี้นะ
ไปนั่งเอาอยู่ที่ไหนครับปู่
นั่งเอาอยู่อัน ไอ้วัดป่าบ้านหนองตะไคร้นะ
โอ้ในป่าช้านั่นเหรอครับ
เออไปนั่งอยู่พุ่นล่ะ
แล้วได้ตัวเลขไหมครับปู่ครับ
มันก็เป็นได้ มันก็เกี่ยวกับ901นี่แหละเกี่ยวกับตัวนี้
901
เออแต่ว่ามันสิเข้ากันกับเลขอันนี้บ่ซั่นเดะอันที่ว่าฝันอยู่พี่เพิ่น
ฝัน
ฝันอยู่พี่เพิ่น คล้ายๆมันเป็น
901ใช่ไหมโอปอ
เออตัวนั้นล่ะ
ใช่ 901นี่คือทำพิธีจาก เหรียญนั่งเอาใช่ไหมครับ901เนี่ยครับ
เออนั่งทำพิธีจ้ะ นั่งอยู่แต่ว่ามันเป็นพระล่างๆน่ะมันบ่นั่น เหรียญมันแบบมันบ่ เหรียญมันแบบกระบุกกระบิบนะบ่งามปานใดจังซี้นะ
โอ
แต่ว่าก็บ่ทันได้ฟันธงมันนั่นดอก
ยังไม่ฟันธงเนาะปู่เนาะ
เพราะว่ามันก็ให้มันจอมือเฮาจะฟันมันได้ไหมอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เสียงก่อนนะคะปู่
เพราะว่าจิตบ่นิ่งอยู่กันเด้อ
แต่ถ้าเกิดลงไปที่กลางน้ำนี่คือจิตจะนิ่งเลยเหรอครับปู่
มันบ่มีแนวรบกวนนี่อยู่หั่น
มันมีอะไรไปหาเรายากเนาะ
น้ำก็ลดลงหลายเติบแล้วเนาะ
ครับ
ก็สิพาไปนอนอยู่ได้อยู่ที่
ก็คือว่าสมัยก่อนที่ปู่ไปนอนใน นั่นนะครับ คือว่าเข้าเรียนกันนี่กี่งวดครับปู่ครับ
โอ้ยนับ ไอ้ มันก็ถือมาแต่พัด ตั้งสำนักสงฆ์แต่ที่แรกนะแต่ว่ามันบ่ถือทีละหลายทีละ เขาทีละสองตัวสองตัวมาตลอดนี่นะ
อืม
แต่ว่าตัวที่สามเฮาก็ลางเทื่อมันก็เข้าแน่บ่เข้าแน่ไปทีละ
ครับแต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ขึ้นมาข้างบนนี่คือยังไม่ค่อยนิ่งใช่ไหมครับปู่
ยังบ่นิ่งอยู่ยังแบบเพิ่นบ่ให้ท่านให้บ่แต่ก็บ่รู้มันวุ่นวายอยู่จังซี่นะ
เพิ่นรอให้ไปอยู่กลางน้ำคือเก่าบ่จักเนาะ
โอ้
เออคันอยู่ทางใต้เพิ่นบ่ได้ว่าแล้วก็ฟันธงโลดแหล้วเนาะ
ปู่เนาะ
โอ้
เพราะว่าปกติเพิ่นบ่ให้ย้ายอันหม้องนอนกลางพรรษาจังซี่นะ
ครับแต่มันจำเป็นเนาะปู่เนาะ
มันจำเป็นที่เฮาก็
น้ำท่วมก่อนเนาะค่ะ
งูอะไรก็มาใช่ไหมครับ
<laughs>
อืม ครับ
ซึ่งมันคิดนำอันเด็กน้อยอันไฟไหม้น่ะโอ้ยมัน้
โอ ครับน่าสงสารนะปู่เนาะ
คือเสียตูนสงสารเขาเนาะปู่ก็บ่แน่เนาะ2 3นี่หาซื้อบ่ได้
เออมันก็ข้าวไปไสก็มีแต่อันเดียวมันก็เลย
แม่น
ครับผม
เอาโอปอสบายอันค่าน้ำมันรถปู่แน่ปู่สิไปสอบพอดีบ่จ้า
โอ้ สาธุครับปู่ครับ
สิไปสอบมื้อนี้ละสอบอัน
ปู่ครับถวาย
สาธุ
นี่ครับปู่
หลานก็บ่ถือเลขคือกัน
เด้ออ๋อ
สาธุ
ปู่
มันบ่เป็นหยังดอกบ่ถือเขาก็เอาไปเขาก็ฝากไว้ก่อน
โอกาสหน้าก็สิบ่ถือคือบ่เนาะปู่เนาะ
สาธุบ่เป็นหยังดอก
คอยเฮ็ดบุญนำกันไปเด้อ FC ก็ได้คันผู้ใดอยากทำบุญก็เชิญได้เนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าบุญก็วันที่ บุญกฐินอยู่นี่เพิ่นว่าเฮ็ดกฐินอันสัญจรมาวันที่26นี่ล่ะ
อื
วันที่26
ม
26 ตุลานี่ล่ะ
26 ตุลานะครับเนาะ
โอ้
โอ้ย FC
ผู้ใดอยากร่วมบุญก็
อยากร่วมบุญก็มาได้นะครับ
กฐินสัญจรมาแต่ประเทศโปรตุเกส
โอ
แน่
้
อืม
แล้วก็ประเทศเยอรมันแน่จังซี่ล่ะเพราะว่า
ครับผม
จ้ะ
เพิ่นหลีโตนที่เพิ่นเหลียวเบิ่งข่าวอยู่ทางไกลเนาะ
ครับ
เพิ่นเกิดความเมตตาสงสารหยังก็ ถ้าเพิ่นก็
สักวัน
วันที่ 26
สักวันต้องเข้านะปู่เนาะ
สักวันหนึ่งมันก็ต้องดีขึ้นแล้วคิดว่า
วันที่26 เนาะ
เพราะว่ามันมีแต่ผู้อยากสวด
ใช่
แล้วเรามาถ่ายเนาะ
แทนนะ
อืม
26เดี๋ยว
26 เดือนนี้เหรอครับปู่
เดือนนี้บ่ครับปู่
เดือน 26ออกพรรษาตุลานี่ล่ะ
อืม
โอเคเดี๋ยวสิมาทายให้ยอดเงินเนาะปู่เนาะ
เพราะว่าออกพรรษากฐิน เออกฐินสัญจร
ให้ FC เบิ่งเอาไปเสี่ยงโชคได้ยอดเงินก็ได้
ว่าเที่ยเราอยากได้สร้างศาลพญานาคอิหยังจั่งซี้ก็วิงวอนเพิ่นอยู่ดอก
ครับ อื ม
แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ทันได้
บางที
กระตุกแหน่บ่ทันได้นั่นแหน่บ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างนะ
ครับ
ว่าเราบ่ได้ย้ายมันย้ายหม้องนอนใหม่มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
ครับ บางที FC ก็บางทีเขาก็ไม่อยากได้ตัวเลขก็มีนะครับบางท่านก็อยากสร้างก็มีนะครับปู่
เออ
นะฮะ
บางเทื่อเพิ่นก็อยู่ไกลเพิ่นอยากทำบุญทำทานนำเราแบบบ่หวังตัวเลขก็
ครับ
เพิ่นก็สิช่วยมาจั่งซี้ก็แล้วแต่เพิ่น
ตัวเลขเป็นผลพลอยได้นะปู่เนาะ
สังฆทานหยังซุอย่างเราก็ อาตมาก็สิสวดแผ่เมตตาให้อยู่ดอกจั่งซี้นะ
สาธุครับ เอาก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับต่องวดไว้ก่อนนะครับ
บัดนี้ปู่สิไปสอบแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
เออสาธุ
ครับก็เป็นแนวทางนะครับผมของพระธุดงค์กลางน้ำนะครับพี่ซีครับผมเขาหลุดมา2งวดแล้วเนาะแต่เราก็ยังตามให้เหมือนเดิมนะครับต้องมีสักวันแหละครับผมที่
คือก็พอ
ภูมิจะสงสารเราเนาะให้โชคให้ลาภเรานะครับ ยังไงก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะครับ FC ครับดูก่อนนะครับเนาะแต่ว่าก็หลุดมาแล้วเนี่ย2งวดนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ก็สงสารปู่เนาะยังไงก็มาตามให้เหมือนเดิมนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ FC ครับเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับแต่ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมและรับฟังนะครับ เอายังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ